สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันเต้คันเทเบเล่นะคะ ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ก็ถึงเวลาของ My Kinda Sunday Vibe อีกครั้งค่ะ การตกแต่งตัว template รอบนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆที่น้ำหวานเคยทำช่วงกลางปีค่ะ คือน้ำหวานอยากจะเอาพอสการะบายสีเอาไว้เยอะๆเลยนะคะ จริงๆ ไอเดียเริ่มแรกคือ Color Block ค่ะ แต่ว่าพอน้ำหวานเริ่มลากรูปทรงไปมา ก็เลยไปนึกถึงตอนที่น้ำหวานเคยทำ mini plan ที่เป็นใบเสร็จหลายๆใบซ้อนกัน ก็กะทำอันนั้นแหละ แต่แทนที่ทำแค่กรอบอะค่ะน้ำหวานจะระบายสีแต่ละรูปทรงให้มันทึบไปเลยอะค่ะ แล้วก็ค่อยเขียนตัวอักษรลงไปในรูปทรงนั้น สิ่งที่หวานทำอยู่นะคะ คือน้ำหวานกำลังเขียนหัวข้อค่ะ ปกติน้ำหวานชอบไปเขียนหัวข้อตรงมุมซ้ายบนใช่ไหมวันนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราลองเขียนหัวข้อมุมล่างบ้างล่ะจะเป็นยังไงนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ คือความสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อพระคริสต์ค่ะ มาจากพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อที่ 1-11 ค่ะ คราวนี้เนี่ยตัว template ของน้ำหวานนะคะ มันยังเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คือน้ำหวานกะว่าจะค่อยๆระบายบางส่วน แล้วก็ส่วนไหนที่น้ำหวานยังไม่มั่นใจว่าจะทำเป็น background ดี หรือว่าจะทำเป็นชิ้นอันดีค่ะกะจะไปเก็บรายละเอียดทีหลัง แล้วก็จะมีพวกหน้าด้านขวาค่ะที่น้ำหวานตั้งใจว่าเดี๋ยวค่อยๆระบายสีตามหลังจากที่เริ่มจดคำเทศแล้วน้ำหวานก็เริ่มระบายตัว tag อันแรกนะคะน้ำหวานนึกถึงป้ายที่ห้อยกางเกงจีนส์นะคะ แล้วก็ tag ตัวที่2นะคะน้ำหวานจะทำให้เหมือนเป็นกระดาษที่เราดึงออกมาจากพวกสมุดริมลวด แล้วกระดาษชิ้นต่อมาค่ะ อันนี้น้ำหวานกะให้เป็น post it นะ แต่คราวนี้พอมันโดนกระดาษชิ้นอื่นทับอยู่ มันก็เลยเฮ้ยความเป็น post it ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ ตอนนี้เรามีสีที่อ่อนๆค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ขอเบิกตัวสีที่น้ำหวานใช้บ่อยใช้ประจำใช้ซ้ำนะคะ นี่คือสีน้ำเงินออก midnight นะคะ เป็นสีน้ำเงินกึ่งไปทางม่วงๆ สีเนี้ยดี พอเวลาลงแล้วนะคะ เราสามารถใช้พวกปากกาสีขาวหรือสีอ่อนๆ เอาไปทางสีนีออนเขียนบนนั้นน่ะก็สวยหมดทุกอันเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็น bubble speech นะ เป็นเหมือนประโยคคำพูด ซึ่งก็เอาจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องเขียนอะไรนะ แต่ก็คาดว่ามันต้องมีให้เขียนนะ ก็เลยลงเป็นสีแดงนะคะ มันจะดูตัดๆกับตัวสีน้ำเงินขึ้นมา คราวนี้ก็เริ่มฟังเทศได้แล้วค่ะ ในหัวข้อคำว่าความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระคริสต์ในความเชื่อคริสเตียนแล้วอ่ะ เราจำเป็นมากๆเลยค่ะ ที่จะต้องประกาศว่าเราเชื่อใคร มันไม่ใช่แค่พูดเฉยๆด้วยนะ เมื่อเราบอกว่าเราเชื่อสิ่งนี้การกระทำมันก็ต้องสะท้อนกันไป อาจารย์ก็เลยแบ่งว่ามันมี3มิติที่เราต้องคิดถึงนะคะ เมื่อมี3มิติแปลว่ามี3หัวข้อค่ะน้ำหวานก็ให้ตัวที่เป็นหัวข้อเนี่ยจะใช้ตัวสติกเกอร์ที่เป็นรูปทรงแปลกประหลาดแปะไปก่อนนะคะ แล้วก็แปะตัวหมายเลขสีทองค่ะลงไป คราวนี้เนื้อหาใน1อันเนี่ยน้ำหวานจะเขียนให้มันเป็นทิศเดียวกัน พอขึ้นเนื้อหาหัวข้อใหม่ค่ะน้ำหวานก็จะเปลี่ยนทิศนะคะ อย่างหัวข้อที่1น้ำหวานจะทำให้เป็น curve ไปนะ หัวข้อที่2เป็นตรงๆ หัวข้อที่3ก็จะ curve อีกมุมหนึ่งแทนค่ะ ถ้าได้ยินคำไหนที่เป็น core idea นะคะน้ำหวานจะเอา stickers ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยแปะเพื่อจะเน้นคำนั้นค่ะ คราวนี้เรากลับมาที่เนื้อหาคำเทศนะคะ 3 เรื่องที่เราจะต้องคิดถึงเนี่ยน้ำหวานคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคริสเตียนต่อความเชื่อในพระเจ้าของเรา แต่ว่าในเมื่อคุณพูดว่าคุณเชื่ออะไร การกระทำของเราต้องสอดคล้องกับคำพูดทั้งต่อหน้าและลับหลังค่ะ หัวข้อแรกนับเป็นพื้นฐานของการที่เป็นคนซื่อสัตย์นั่นก็คือเมื่อเราเชื่ออะไรแล้วเราต้องเชื่อแม้จะอยู่ในที่ลับหมายถึงว่าอยู่คนเดียวเราก็ยังต้องยืนหยัดกับความเชื่อนั้น เราอาจจะบอกโอ้ฉันชอบคนนี้มากเลยฉันยึดถือตามหลักการตามความเชื่อของคนนี้อย่างคริสเตียนบอกโอ้ฉันเชื่อพระเจ้ามากเลยแต่ถ้าคุณไม่เคยคิดที่จะปฏิบัติตัวตามแบบที่คริสเตียนควรจะทำหรือปฏิบัติตามแบบที่คนที่มีความเชื่อเนี้ยควรจะทำมันก็คือเป็นการหลอกตัวเองอะค่ะเราจะพูดอะไรก็ได้ค่ะแต่เรานี่แหละที่จะเป็นตัวพิสูจน์เลยว่าตกลงแล้วเราเชื่อจริงไหมเราได้ซื่อสัตย์ต่อคำพูดของเราและซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของเราหรือเปล่าหัวข้อที่2คือการซื่อสัตย์และยืนหยัดในความเชื่อแม้จะเจอปัญหาที่ยากลำบากค่ะเรื่องนี้มันใช้ได้ทุกเรื่องเลยค่ะถ้าเราบอกว่าเราเชื่อหรือเรามั่นใจกับสิ่งนี้หรือแม้แต่เป็นคำว่าความถูกต้องเนี้ยแต่เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากถูกบีบคั้นให้เราสละความเชื่อนี้ซะเพื่อจะให้ตัวเองอยู่รอดเราทำไหมตกลงแล้วเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เราเชื่อหรือเราบอกว่าจะสัตย์ซื่อเท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะในอดีตก็จะมีคริสตชนหลายคนที่ยอมตายดีกว่าจะบอกว่าไม่เชื่อพระเจ้าอีกแล้วเพราะเขาวัดแล้วว่าสิ่งที่เขาแลกมามันคุ้มค่าต่อให้ทางกายภาพเราเรียกว่าชีวิตทางโลกของเราต้องสูญสิ้นไปแต่ว่าเรายังมีชีวิตนิรันดร์ที่อยู่บนสวรรค์แล้วสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่าชีวิตทางโลกเยอะแยะเลยอย่างที่3ค่ะปฏิบัติตัวตามความเชื่อของเราแล้วไม่ว่าเชื่ออะไรก็ตามเรายืนหยัดแม้อยู่ในความทุกข์ยากหรือข้อนี้ค่ะคือต้องประกาศให้โลกใบนี้รู้ว่านี่คือความเชื่อของฉันอย่างในความเชื่อของคริสเตียนนะคะการประกาศให้โลกนี้รู้อาจจะเป็นอย่างน้ำหวานบอกทุกคนว่าเราเป็นคริสต์นะความเชื่อเป็นแบบนี้นะบางคนก็ประกาศโดยการช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ค่ะอย่างที่หม่าม้าน้ำหวานชอบทำซึ่งเหตุผลในการทำทั้งหมดนี้ของน้ำหวานนะคะน้ำหวานก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นว่าทุกคนต้อง convert มาเป็นคริสเตียนเหมือนน้ำหวานนะถ้าเป็นก็ดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้รับความรักจากพระเจ้าและรับพระพรก็อยากให้คนอื่นมีความสุขด้วยแต่สาเหตุหลักที่น้ำหวานใช้ชีวิตแบบนี้เพราะน้ำหวานมองว่านี่คือหน้าที่ของคนที่เชื่อพระเจ้าโดยการแชร์ความรักให้กับโลกเนี้ยที่มันบิดเบี้ยวอยู่แต่คำว่าหน้าที่เนี้ยเป็นสิ่งที่หวานแบบเต็มใจจะทำมากๆเลยค่ะแล้วคุณล่ะคะเชื่ออะไรเราได้ใช้ชีวิตที่สะท้อนถึงความเชื่อของคุณแล้วหรือยังและในคืนนี้ขอให้พระเจ้าแห่งความหวังอวยพรให้ทุกคนเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขพระธรรมโรมบทที่15ข้อที่13ค่ะ